จากสถานการณ์ after shock ทางการเมือง หลังการปรับคณะรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้เกิดเอฟเฟกต์กระแทกกลับมาแบบเต็มๆ จากกรณีการตัดสินใจลาออกจากรัฐมนตรีต่างประเทศของปานปรีย์ พหิทธานุกร แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถูกจับตามองว่าสาเหตุใดคือเบื้องลึกและเบื้องหลังในรัฐบาลครั้งนี้ จนนำมาสู่การลาออกของปานปรีย์เพียงไม่กี่ชั่วโมง ตั้งแต่มีการโปรดเกล้าครม.ชุดใหม่ออกมาเพราะปานปรีย์มั่นใจว่าผลงานของตัวเองในกระทรวงต่างประเทศจะผ่านดัชนีความสำเร็จหรือ เค พี ไอ ของเศรษฐาอย่างแน่นอน แต่กลับเป็นฝั่งเศรษฐานึกไม่ถึงว่าจะเกิดแรงเสียดทานเกิดขึ้น เพราะเท่ากับว่านายกรัฐมนตรีจะต้องทูลเกล้ารายชื่อรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ในระยะเวลาห่างกันเพียงไม่นานส่วนปฏิกิริยาของเศรษฐาที่นอกจากจะยืนยันในการเคารพการตัดสินใจของปานปรีย์ แต่ก็ได้ออกปากขอโทษและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะการปรับครม.ทุกครั้งย่อมมีคนสมหวังและคนผิดหวัง รวมถึงย่อมมีคนพอใจและมีคนไม่พอใจ ขณะเดียวกันเศรษฐายังได้อธิบายเหตุผลว่าเหตุใดจึงต้องยึดเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีของปานปรีย์กลับคืนมา เพราะปัจจุบันมีรองนายกหกคนก็เพียงพอแล้วและรัฐบาลสามารถทำงานเป็นทีมได้ นอกจากนี้ที่ผ่านมานายกก็อำนวยความสะดวกช่วยเหลือผลักดันการทำงานข้างกระทรวง จึงไม่จำเป็นที่ปานปรีย์ต้องควบรองนายกรัฐมนตรี เพราะแต่ละรัฐบาลมีทั้งรองนายกที่ควบรัฐมนตรีต่างประเทศ หรือบางรัฐบาลก็ไม่มีรองนายกที่ควบรัฐมนตรีต่างประเทศ ตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นจะเกี่ยวข้องกับมุมมองในการทำงานระหว่างสองคนที่แตกต่างกันด้วยหรือไม่ ที่สำคัญเศรษฐายอมรับว่าภายหลังรับทราบว่าปานปรีย์ขอลาออกจากตำแหน่งในคืนนั้นก็มองหารัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่มาแทนทันที โดยล่าสุดนายกได้นำชื่อมาริศเสงี่ยมพงศ์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศในสมัยนายปานปรีย์ขึ้นทูลเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่แล้ว อย่างไรก็ตามการทำงานการเมืองของเศรษฐาวันนี้ หลายฝ่ายมองว่าดูจะไม่แตกต่างจากสมัยทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะเรื่องการปรับครม.ในสไตล์รถไฟเหาะที่เรียกว่าขึ้นสุดลงเร็วและลงแรง โดยมีการนำคนเข้าออกอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบจนทำให้ใครหลายคนตั้งตัวไม่ทัน แต่รัฐมนตรีที่ยังอยู่ในครม.ชุดนี้ในช่วงตั้งรัฐบาลก็ใช่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งได้อยู่รอดปลอดภัย เพราะเมื่อถึงเวลามีเงื่อนไขในทางการเมืองมากมาย ก็ย่อมทำให้เก้าอี้ย่อมสั่นคลอนได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะไทม์ไลน์ครบรอบการทำงานทุกๆหกเดือน จะเป็นวงรอบสำคัญต่อการปรับครม.กันใหม่ ตรงนี้จึงเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยต้องเร่งสร้างผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรมภายในหกเดือน เพื่อเพิ่มโอกาสอยู่ในตำแหน่งต่อไป ไม่ใช่แค่นั้น แต่หลายฝ่ายมองว่าการวัดผลงานด้วย เค พี ไอ ของนายกรัฐมนตรี รวมถึงเวลาจริงอาจมี เค พี ไอ พิเศษจากใครบางคนที่ซับซ้อนมากกว่า และเข้ามาเป็นเกณฑ์ชี้วัดด้วยหรือไม่ เพราะน่าสนใจว่าแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นครั้งนี้จะส่งผลต่อความเป็นไปในรัฐบาลในระยะต่อไปมากน้อยแค่ไหน เพราะพรรคเพื่อไทยกำลังมีเดิมพันใหญ่ต่อการเรียกคืนความนิยมด้วยวิธีบริหารจัดการของทักษิณชินวัตรในรูปแบบที่เคยประสบความสำเร็จเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อนอีกหรือไม่ ดังนั้นสุดท้าย เค พี ไอ ของรัฐบาลเศรษฐาจะออกมาอย่างไร ก็จะมีประชาชนเป็นผู้ประเมินผลงานผ่านการออกเสียงลงคะแนนในเวทีเลือกตั้งในอนาคตนั่นเอง